E uh -huh. uh -huh. เนเดิมเนาะมือน okay. oh, oh. oh, ี euh ่ก็อยู่แคบน้องเนาะกำลังจะเห็ดนานพักกับลูกตัวโน่เนาะเอาไปคิดใกล้ลูกดูเพิ่นโอ้คือกิขักแแทไอ้โน่สบายดีลูกโน่เห็ดหยางลูกโน่เห็ดหยางโน่ปลูกพักโอ้ยโอ้ยนหลินหมุกเลยหลินขัดไรลูก เราก็ได้สั่งดินมาลดหนึ่งมาไวป้ปลูกผักมาใส่อีกมาใส่อีกใส่ก่อนเนาะใส่มาให้เนาะเกิดบอกลูกเอาเกิดบอกก่อนลูกจับเกิดบอกก่อนโอ้พอด,ดีขี่วัวมามขีา่ใส่ mình gì nhỉ, nằm thò nạm để mình bớt thương thò nạm cầm mình thương à! Nô ơi, giải linh phuận lại luôn. Ẩn à, nạm là sẽ Ẩn nạm Đôi, đôi con, ừ. đôi con luôn. Chào, đôi, Đào đôi. Đào đôi. Đào đôi. อีกอยังกูดนะอีนยังคือกูดนะับลูกไอ้น่อลีดเตไอ้น่องอ้น้อคืเปทั้งหมดอยลือริงมมาเด้อ แพงดิขุดตูนได้สวนผอปลูเกเห็ดนานพักได้นู่นใหญ่มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เฮียหนังชื่นเก่งเด้อเข่าโรงเรียนแหละปีนายเราใส่ในนี่ก็ไอ้ใส่โหลดมัน <S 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 บอกให้มันต่ำ <S <S

บึ้งคอสีเหียนหันบึ้งหันมันเสมอกันเสม,มอซ้ำกันกับนานนั่นเหี้มันเชื่อมันเซล เามาทิ้งมันก็นสิงูอีกเนาะยังออกตอนอนี้ไอยนัย่นนึงปิดอ,อืมนั่นแหละโองามบบดน,นี้สมอแล้วมาร,ราใส่รถดถสองกันเออสองขุ่นใช้รถ อืมทางนั้นกระเพาทานทางนี้กดีตัวซีมาขวดบอกพักอันนะได้ใยหน่อยบอันบอกให้ไปเอามาบงอยู่

ไปชิปไวโนเปิดลิปให้ใส่พอโนมาว่าใหม่ด้วยลูกมาใกล้ๆแม่ด้๊กมาพี่มาพี่ไอโนมาพี่มามงไปใกล้ไอโนกันเด้อเ้ไอโนว่าเด้อ ไอหนูอ่ะนะกอดไหมกอดอีกเดียบหนูแล้วพี่น้องเราต่างประเทศนาะผลเราเป็นยังเราเป็นกํลังเฮียนเรากําลังเฮียนบ่าน้ำเพ จะเล็งเล็งสื่อเด้อให้มันซื่อตาข่อยจีเข่าฟ้าเลยตาดำเจ้าพูดไม่เท่าเพื่อนกระย่างมาลินพี่ไม่เท่าย่างเข้ามาทางในพี่อย่างมาลิน สากนไม่คมอะมืออื่นนะโูดไม่ท่าว้มาสากไ,ไากว,ว้ย่านอยากใต้หันใต้นี่แหละเล็งและเจ้าเล็งแล้วออกไปเบิงทั้งส่วนมันละก็เล็งเห็มันเสมอดินปลูกพังงามเลยไม่ท่า อสบายดีไม่เท่าสบายดีเอยถามงจากอีนี่มันมมกน่ยน่มอกเออท่านขออีกยามายามายามาหาข่อยพี่เออนั่นแหละนังชี้อ้อมยู่งเห็ดนานแล้วก่อนถ้าอ่านจะได้จักสอบเลยไหมท้าวข่าวหาข่าหายังขอดบล่ยังแล้วนี่ยัน้อ เ้าหาบ่แมนได้หอดชามสิปไปผ้วไปจได้หอดามสิบกจักจักโดหม่สี่รถก็ได so uh ้เาหาได้ิ่หาสอบด้วยกลัวนะฮะว่กลัวกลัวฮะว่ mưa hương hạc hòa ma hòa hòa hao giấc hòa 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 hòa

แล้วในป่าค่ะโอ้เก่าออก,กว่าขาททดหมูกับปลาชู้ดิ่งหมูค่ะอืมอเ,เ,อเขาเข้าแลว้วก็ยังมีตุ้ยปุ่มมีเล้งอยู่บนมาอยู่ตัวามาคือเกา่าเขาออกก้อนขาดค่ะแต่เขาก็เสียอีกก้อนหมดแล้วเสียหนาทั้งนี้ปูม,มันเต็มเลยน้ำเป็นเทา พอได้กินโอ้ยได้กินเต็นมีปุ๋ยันใหญ่แรวก็ได้แบงเจ้าละมียงก่รไม่เถ่ายากมาปลูกันมาบมื่อไเอาเห็ดในไม่เถ่ายจากปูกยังกรปูกกินไลยกวห้าพักบ่งมาปูกินเม็ดนี่กินไปเลยก็ไม่ได้กินอไก่ไก่ยังซ่เนี่ยอนฮาาอยู่เคยอยู่คยไปไอยู่นะ มกเขือมกถั่วักแต้งปูมะทัตั้งนั่นน่นไข่ปูยู่งชูดันน้องฟูกพังนะไม่ขอไม่เอาให้ okay. อิจฉาเพชรคนในเมืองพูดเอาอีจฉาเนะี่ยมันนี่กับไปชี้ปูตั้งนะั่นมันเป็นทุงน่งใดบอกมันหึน่งอันน้อยน้อยนะปูโชพุ่มมันเป็นระดับเขาเป็นไใบที่เนาะอื บอกแล้วคันปลูกมักถั่วเฮาเฮาบอกเอาดินอันนี้ก็ได้อันนี้เอาดินตัวนี้เนาะเห็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้มใส่เนี่ยนี่นี่ไม่แล้วไม่ให้กายใช่มันชิ่งยากมีงจะยังใหม่ในป่านี่เนาะก็ได้คอยไม่ได้ให้ค้างเลยก็ไม่ให้ค้างเลยเขาบอกให้มันขึ้นค้างว่ากินหงค้างเขาไม่ได้มันก็เป็นกระปุกไม่กิ่งกระปุกและนี่ค้างเห็ดคุมเปผุนไม่แล้วผู้เจ้าพินวัล ทาน,นี้อนเพ่งมาคือมาอื้อมะบกค่อยปุ่เติ่งไปฮือเนาพี่อออเอาน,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 น้ำต่อท่อไปฮือชูนไมเพ่นบอกพ่เนาะพูดสไลเดอร์ลูกพังนะไม่ได้ปุ่บอินน้ำมูดอชงข้นไปไม่ได้เราค่อยไม่ไปค่อยการใหดทานตินคือไปพร้อมดีอยู่ินอ,อักเจอือดีออ ค่อยไปอค่อยเฮามีได้ค่อยรัป้าห้าวนะสิบอลสิบอเจาะได้ไหมแถ้วห้าสิเหิตนานันทานนะจะคอยปล่อยนะคอยก็ได้คอยปล่อยนะจะขึ้นมาจังสีสุดบ้านนี้บ้านแล้วครับเนี้ยปล่อยกับปล่อยมื่ออื่นถึงสิปล่อยอยยมืังไม่ไปปล่อยกับปล่อยอยู่ดอกปล่อยน้อยหนึ่งเนาะปล่อยน้อยหนึ่งนิดหน่อยร อาเกียับเป็นตีเกียทำอ,อ,อื่นไงเนแล้วอยู่เือนลูกือเมืไปนะเมื่อนเมื่อพนดีกว่าเออมาช่ลูกทไปแลัวเกดอนมนแล้วเจ้ากินข่าวคายังไม่ท่าวแมลงมีของกินอยู่ยบ่ามาไม่ท่าปลาทูปทู่าอันนั้นมาว่านี้

งามได้ดินเวลาเาถ่ายมันเป็นสีแดงดดเออดนอินน่ะเน,นี่ดิน,นแม่นแม่น,นดนินน่ะนี่แหละทับิดว่าเขาชิมมทรงแล้วยังแล้ว่าวเอาดินมงงามถา,าอีกรอบหนึ่งเด้ป่จะจมั่มอย่าออกก้วงแล้วเออทำนีน้เออ,เอ,อแม่เจ้าก็ขวดมาทั้งพี่บันี้มันยืนเบิง้งมันสื้อวะ น,นี่เออนะเออพ่อพ่อย้ำมาพี่อีกมาฮคอยพี่โอเคลายงามเลยบันนี่คนงามคือชาวไญ่เลยบันีอันนั้นละเฮ็ดมาบันนี่คอยชิญูกอนบันนี้พอแล้วโอเคเนาะมาฮอนี่มาจำมันกับขอบุญขอบคุณ พ่อแม่เอฟซีลุงป่าวาเนาะที่ให้เกียรต,ต,ติติดตามบัจรมัมบางคลิปบัจมัมแต่ตอนจะจบโดยบุคคลโฆษณานะเพื่อเป็นกำลังใจให้บัจมัมทำคลิปใหม่ๆเนาะโดยขอให้พ่อแม่เอฟซีลุงป่าวาเนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยกัดเจ็บเรืลล่อยๆแข็งปังๆเนะาะมาฮอนนี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป่าวากดติดตามบัจมัมกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อผู้พาดคลิปใหม่ๆเนาะ มันงก็จิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าสบายดีสลัดไงสบายดีลูกโตโน่หันหน้ามาก่อนลูกวางก่อนวางก่อนวางก่อนสบายดีฮันน่าฮัลลินสบายดีลูกบาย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 ป้าลุงก่อนเร็วบบาายยปิดคลิปให้พ่อดูลูกเบาด้เปิดคลิปให้หอปิดคลิปพห้หอ หันเเนาะมีค่ะผม้อมแล้วบายบายบ๊ายบาย